เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสี่นาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุชั่วคราววัดพระธาตุช้างค้ำ อำเภอเมืองจังหวัดน่าน ในการพระราชทานเพลิงศพ พระธรรมนันทโสภณ มนต์ คุณาธาโร อดีตเจ้าอาวาสวัดพระธาตุช้างค้ำ ซึ่งมรณภาพเนื่องจากเส้นเลือดหัวใจตีบ เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิริอายุได้ แปดสิบแปด ปี พรรษา หกสิบแปด พระธรรมนันทโสภณมีนามเดิมว่ามนต์บัณฑิต เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นบุตรของจ่าสิบตำรวจเจริญ กับนางคำดีบัณฑิต เมื่ออายุ สิบหก ปีได้เข้าพิธีบรรพชาที่วัดพระธาตุช้างค้ำ และเข้าพิธีอุปสมบทเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า โดยได้มุ่งมั่นศึกษาพระปริยัติธรรม จนสอบได้นักธรรมชั้นตรีโทและเอกตามลำดับ รวมถึงสอบได้เปรียญธรรมสามประโยคในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดพระธาตุช้างค้ำ และเป็นผู้จัดการโรงเรียนนันทบุรีวิทยา พระปริยัติธรรม วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหาร โรงเรียนในโครงการพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทั้งยังได้ดำรงตำแหน่งสำคัญอาทิ เจ้าคณะจังหวัดน่าน ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหก พระธรรมนันทโสภณเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ ด้านอักษรล้านนาไทย พื้นเมืองเหนือ อักษรธรรมล้านนา ได้รับความเลื่อมใสศรัทธา จากพุทธศาสนิกชน ด้วยเป็นผู้มีวัดปฏิบัติงดงาม และสร้างคุณูปการต่อชาวเมืองน่าน โดยเฉพาะด้านการศึกษา ได้จัดหาทุนเพื่อการศึกษาแก่เด็กเยาวชน ที่มีฐานะยากจน สงเคราะห์เด็กที่มีปัญหาครอบครัว รวมทั้งส่งเสริมการศึกษา ทั้งแผนกธรรมบาลี และสามัญศึกษาโดยได้รับพระราชทานสถาปนาสมณศักดิ์เป็นพระราชคณะชั้นธรรมที่พระธรรมนันทโสภณ ทั้งยังเป็นพระราชคณะที่มีอาวุโสโดยสมณศักดิ์สูงที่สุดในจังหวัดน่าน ภายหลังพิธีพระราชทานเพลิงศพทรงพระดำเนินไปยังพระวิหารหลวงวัดพระธาตุช้างค้ำทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนนมัสการบูชาพระเจ้าหลวง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขัดสมาธิวัสดุปูนปั้น ศิลปะสมัยล้านนา เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดน่าน ซึ่งพระวิหารหลวงเป็นวิหารขนาดใหญ่ รูปทรงสร้างตามสถาปัตยกรรมทางภาคเหนือ